สวัสดีครับ วันนี้น้องเอ็มจะพากันจะพาเราไปดูสวนของน้องเอ็มนะครับ จะไปเก็บถั่วพูและถั่วฝักยาวกันนะครับ ไปกันเลย ไปเลย ไปเลย นี่สวนของเรา เนี่ยประตูนะครับ ดึงนี่ออกนะ มาใส่ตรงนี้ มีสวนของเรานะคะ มีทางเดินด้วยนะครับ มีกล้วยด้วยนะครับ กล้วย มีอะไรครับ ดอกไม้อย่างแรกเรามาชม ดอก
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกันนะครับ เนี่ยดอกผักบุ้ง
สีอะไร
สีขาวกับสีม่วงนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ยังมีลูกด้วยนะครับเนี่ย นะครับ ข้างในมีเมล็ด นะครับ มาปลูกกันได้นะครับ
มีกี่ดอกทั้งหมดนับดูสิ
มี หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกนะครับมีหกดอกนะครับ ต่อไปเป็นต้นกล้วยนะครับนี่ ต้นนี้แต่ต้นนี้ มีผลแล้วนะครับ กล้วยเนี่ย ต้นนี้นะครับต้นนี้ เนี่ยต้นนี้มีผลแล้ว
ไอ้อันนี้เห็นดอกบุ้งมันขาวๆมันถ่ายด้วยมาดูสิ
ดอกผักบุ้งสีขาวนะครับ
เป็นผักบุ้งผักบุ้งจีนมันจะสีขาว
ผักบุ้งจีนนะครับ สีขาว
อ่านู่นสองสามดอกไปดูที่ใช่หรือเปล่า
นะครับ นี่คือผักบุ้งจีนนะครับ เป็น เป็นดอกของผักบุ้งจีน ซึ่งจะแตกต่างกับผักบุ้งธรรมดา ตรงที่จะมีสีผักบุ้งธรรมดาจะมีสีม่วง แต่ผักบุ้งจีนจะมีสีขาวล้วน ทำไมคุณพ่อ
เออแล้วข้างบนนี่อะไรข้างบนหัวนี่คืออะไร
กล้วยนะครับ
กล้วยมีกี่หวี
มีสามหวีนะครับ
นับดูสิมันนับดูสิ
หนึ่งสองสาม สี่
กล้วยเป็นกล้วยพันธุ์กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำหวาน
ไปดูถั่วพูกันที่เคยเก็บมันเป็นลูก
นี่ดอกอะไรครับ
นี่คืออันนี้คืออะไรฟักทองไปดูที่ดอกฟักทองสีอะไร
ฟักทองนะครับ สีเหลืองนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะ
เป็นลูกหรือยังดูซินี่เป็นลูกไหมนี่อันนี้อันนี้อันนี้
ออกไว้นะ เป็นลูกแล้วนะครับ
อ่า
นี่เป็นลูกแล้ว แต่ตอนนี้มันมีแมลงอยู่ในนี้
อ่ามันผสมเกสร
ทำยังไงวะ
มันเป็นแมลงผสมเกสร ต้นนี้ก่อน
นี่
ต้น
ต้น
ถั่วพลู
ถั่วพูนะครับต้นนี้
ดูสิมันมีลูกไหมหาดูสิ
นี่
กล้องกล้องเลย
นี่ดอกแครหรือเปล่าครับ
ดอกถั่วพลู
ถั่วพูเป็นแบบนี้นะครับ
เหมือนดอกแครไหม
เหมือนนะครับ
เหมือนแต่สั้นกว่า
ใช่
ต้องดูน้องต้องดูผ่านนี้
นี่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่
มันจะได้เห็น
เยอะเลย สำหรับมาก
นี่
เนี่ยถั่วพูของเติบโตแล้วนะ
นี่
เขาเติบโตแล้วถั่วพูเนี่ย นี่
อันนี้ล่ะนี่เลยลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่
ลูกใหญ่นี่ครับ ลูกใหญ่นะครับเนี่ย ลูกใหญ่กินได้เลยนะครับ เราไปเอาไปกินกันเถอะ ต้องอย่าให้มันแรงนะครับ ถ้ามันแรงเดี๋ยวมันจะไม่ดี ไปต้นแตงโม นะครับ ตรงนี้นะครับ ลองเปิด
ดูผ่านนี้ดูผ่านนี้น้องต้องดูผ่านกล้อง
ลองเปิดดูนะครับ แตงโมลูกใหญ่ครับ แต่ยังไม่โตเต็มวัยนะครับ แต่ลูกก็ใหญ่พอดี นะครับ ไปดู ต้น ต้นไผ่นะครับเนี่ยต้นไผ่นะครับ เนี่ย ไผ่นั่น
อ้อยอ้อยต้นอ้อย
อ้อยต้นอ้อยนะครับพูดผิดนะครับ อ้อยอ้อย นี่มีแมวด้วยนะครับ มีแมวด้วย
มาดูแตงโม
มีแมวด้วยนะครับ มีแมวด้วย
มาดูแตงโม
แตงโมอีกลูกกันนะครับ มีถึงสองสามลูกเลยนะครับ แตงโมนะครับ มีหลายต้นอยู่นะครับ นี่
นี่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 
ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีครับ นี่ ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ แตงโมลูกหนึ่งยังมี แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับ ไปดูอีกลูกหนึ่งกันครับ
อ่ามันนี่
นี่ครับคุณพ่อ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
เอาเก็บเลย
เก็บมันไหนครับ
นี่นี่นี่ถ่ายถ่ายเลย
อุ้ยยาวมากเลยนะครับเนี่ย
มัน
ยาวจริงๆ
ทำไมมันชื่อถั่วฝักยาว
เพราะมันยาวครับ
เราต้องเอาไปให้แม่ใช่ไหม
ใช่ไปให้แม่
<laughs>
ยาวเยอะเยอะโตเร็วใช่ไหมคุณพ่อ
โตเร็วมากเลยครับ อ่าดูดูถ่ายทั้งหมดนี่นี่นี่
นี่เยอะมากเลยนะครับนี่ เหมือนเราจะเอาไปขายได้ไหมครับคุณพ่อ
เฮ้
ขายน่าจะได้กำไรนะครับ
ระวังระวัง
นี่ต้นอะไรครับคุณพ่อ
ต้นใบบัวบก
ใบบัวบกนะครับ นี่ นะครับ
สับปะรด
สับปะรดนะครับ ต้นสับปะรด ระวังเหยียบนะครับ
เอออันนี้มันเน่าแล้วไปดูไม่เน่าดิ
มีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวปลูกขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นมะพร้าวขึ้นแล้วนะครับ นี่ เราไปดูต้นมะพร้าวอีกลูกกันนะครับ ต้นนี้ สูงนะครับต้นนี้ ต้นนี้สูงนะครับ ต้น ต้นมะพร้าวนะครับ สูง
ไป
ไป
กลับบ้าน
กลับบ้านกันนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ
ถ้าหลังแตงโมนี่อย่าไปจับมันถ้าจับมันจะเน่าทันที
ให้คุณแม่ทำกับข้าวให้นะครับ นี่
จะทำน้ำพริกหรือจะตำถั่ว
มันไกล
นี่นะครับ ทำอะไรได้บ้างครับคุณพ่อถั่วฝักยาวนะครับ
โอเคพอแล้วไป
ขอขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด ไลค์ กดกระดิ่งและกดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะ